พฤติกรรมจากที่เคยอยู่ศรีลังกาแล้วกลับมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือเขาเข้าใจ คำพูดภาษาไทยได้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เพราะว่าจากที่ควานปิวก็ดีควาน นุกก็ดีเนี่ยสื่อสารเนี่ยเขาก็ตอบสนองได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหลักตกมันนะครับก็หลายเดือนแล้วนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต่อมที่ขมับเขาบวมนะครับแต่ว่าน้ำมันยังไม่ไหลซึ่งคาดว่าสาเหตุหลักๆน่าจะเกิดจากสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของอาหารที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาจะตกมันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับจนถึงเดือนเมษาแต่ว่าพอพอมาอยู่เมืองไทยในปีแรกก็ แสดงอาการ การตกมันระยะแรกนะครับแต่ว่าน้ำมันไม่ไหลเท่านั้นเองนะครับซึ่งในคณะสัตวแพทย์เนี่ยก็ ปรึกษาหารือกันนะครับว่าเราจะเคลื่อนย้ายเขาออกเพื่อทำการรักษา ต่อเนื่องต่อไปนะครับเนื่องจากว่าก่อนที่เขาจะเข้าสู่กระบวนการตกมันเนี่ย ในตอนในช่วงนั้นเนี่ยเขาตอบสนองต่อการรักษาโดยเฉพาะที่ขานะครับที่ขาเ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 หยียดตรึงแล้วก็งอไม่ได้เนี่ยเริ่มแสดงอาการเอ่อเริ่มงอขาได้แต่พอเราหยุดการรักษาไป ในช่วงที่ผ่านมานะครับประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ย คงต้องไปเริ่มต้นกระบวนการรักษาใหม่ขาของเขานะครับจริงๆในช่วงที่เขาตกมันเนี่ยควานเขาก็เขาเข้าหาช้างได้นะครับแล้วก็ให้เขายกขายกงอขานะครับฝึกประจำวันทุกวันอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งในเบื้องต้นเท่าที่เท่าที่ สังเกตอาการก็ช้างก็ตอบสนองต่อต่อ ต่อการที่ควานเขาให้ให้ยกขาได้อยู่นะครับซึ่งคิดว่าเดี๋ยวพอออกจากหลักตกมันเนี่ยนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการรักษาแบบเต็มที่เนี่ยคิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นในการรักษาที่เราจะต้องทำทำต่อเนื่องนะครับก็คงจะ ทำการรักษาจากเดิมที่เราเคยวางกันไว้นะครับก็คือเรื่องของตาก็ดีเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของเส้นเอ็นก็ดีจะทำการรักษาแบบตามแพทเทิร์นเดิมที่เราวางกันไว้นะครับแล้วก็เรื่องของแผลฝีที่อยู่ตรงสะโพกเนี่ยซึ่งตอนนี้ยุบลงลงไปเยอะละนะครับเริ่มหนองเริ่มนิดเดียวนะครับเห็นเป็นสักประมาณก้อนเท่าสำลีนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของทางกายเนี่ยคงไม่น่ามีปัญหามากนะครับแต่ว่า step ถัดไปคือเรื่องของ การให้เขาเข้าสู่พฤติกรรมตามธรรมชาติมากขึ้นก็คือจะมีการพา หลังจากการรักษาในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราจะพาเขาไปเลี้ยงในป่า นะครับให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าธรรมชาตินะครับรวมถึงเริ่ม introduce ช้างตัวอื่นให้เขาได้รู้จัก